Case study นี้ ท่านเป็นข้าราชการบำนาญ
ครับ
ปลดเกษียณไปแล้ว หลายปี แต่ว่าป่วยเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ
เป็นมะเร็งลำไส้ ก็ไปรักษาตัวที่ ต่างจังหวัด ดูเหมือนลำปางมั้งทางเหนืออากาศมันดีนะแถวๆนั้น ไปอยู่กับหมู่ญาติ ก็ ป่วยไข้ เป็นอย่างนั้น ต่อมาวิบากกรรมมา ท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายเนี่ย รักษาอะไรมันก็ไม่หายสักที
ครับ
ทุกข์ทรมานด้วยแล้วทำให้ คนอื่นก็ลำบากไปด้วยทำให้ภรรยา ทำให้ หมู่ญาติลำบากก็เกรงใจเขาเนะ่ะ เลยคิดสั้น เพราะวิบากกรรมตามมาทัน ไปผูก คอตายที่เตียง
อ๋อ
เตียงสองชั้น
อ๋อ
ผูกแล้วก็ ก็สมหวัง
ครับ
ดังใจคือตายได้
ตายครับ
ใช่สมปรารถนา หมู่ญาติเองก็ตกใจเลยโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ก็ช่วยกันปลดกันลงมา แต่ก่อนที่ ท่านจะละโลก เคยทำบุญ สร้างพระธรรมกายประจำตัว แล้วก็ล่าสุด ได้ทำบุญใหญ่ คือกฐินพระราชมาห้าร้อยบาท
อ๋อ
เพราะว่าท่าน ไม่ค่อยถนัดจะทำบุญ
ครับ
ถนัดตีกอล์ฟก็ไปเที่ยวต่างประเทศ
อ๋อ
รู้สึกมันให้ความบันเทิงใจดี
ครับ
ก็คิดว่าเอออย่างนี้ก็เป็นคนดี แบบธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ทำอะไรใคร ส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากนะบางคนคิดอย่างนี้นะ
ครับ
เออเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปรบกวนใคร ไม่ทำอะไรผิดกฎหมายอะไรก็ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
ครับ
เพราะทำบุญเนี่ยมักจะทำกัน อย่างเนี้ย
ครับ
ซึ่งในที่นี้บางคนคงเคยมั้งพอพูดถึงเรื่องทำบุญเอาไปห้าบาท อ่าบาทสิบบาทร้อยหนึ่ง
ครับ
เพราะมันคุ้นอย่างนั้นแล้วก็เห็นมันอย่างนั้นกัน
ครับ
แต่ถ้าไปเที่ยวอ่าหมื่นบาทสองหมื่นสามหมื่น อ่าแสนหนึ่งก็ไปกันได้
ครับ
หรือจะไปทำอะไรเนี่ยถ้าไม่เป็นบุญแล้วก็ทำจ่ายได้เยอะ
ครับ
เห็นไหมชิงช่วงกับช่วงจริงเนี่ย
ครับ
อืมเขาเขาช่วงชิงเอาไปเนี่ยเอาไปอย่างอื่นที่มันไม่เกิดประโยชน์เป็นบุญ ใช้บุญเก่าให้มันหมดไปแต่ไม่มีบุญใหม่เกิดขึ้น แต่พอจะมา อะไร
สร้างบุญ
ไอ้ชิงช่วงทำบุญก็นิดเดียว
ครับ
ได้หน่อยเดียวท่านก็เป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็ผูกคอตาย เรื่องตรงนี้เราจะต้องศึกษากันอีกเยอะทีเดียวในรายการฝันในฝันเนี่ย
ครับ
ที่เรื่องฝันในฝันนะ
ครับ
เราทุกครั้ง case study เป็นเรื่องฝันในฝัน
ครับ
เล่าให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
แต่เล่าให้ฟังเฉพาะ
ลูกพระ
ลูกพระราชกับ
นักเรียนอนุบาล
นักเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ครับ
เท่านั้น
ครับ
อาจจะ อันนี้ เราคงเคยได้ยินที่ผ่านมา
ครับ
พอผูกคอตายเนี่ยเชือกมันจะ รัดคอ
ครับ
ออกไปด้วยกับกายละเอียด
ครับ
แต่ท่านนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
ไม่มีเชือก
อ๋อ
เพราะบุญห้าร้อยบาทนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าตั้งเยอะ นี่ออกมา
ครับ
ก็เดินโตเตอยู่ในบ้านเจ็ดวัน แต่วันแรกก็ได้ น้องภรรยานะ ซึ่งเป็นคนใจบุญ
ครับ
เป็นนักสร้างบารมี พยายามจะชักชวนพี่สาวพี่เขยให้สร้างบุญตลอด
ครับ
แต่ก็ทำแบบไม่ค่อยจะเข้าใจนะก็ทำทำมา พูด ในห้องนั้นนะเพราะรู้เนี่ยได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน
ครับ
หรือว่าถ้าตายงี้จะอยู่ในบ้าน
ครับ
เจ็ดวัน
ครับ
อ่ะพี่ต้องทำนึกถึงบุญนะนึกอย่างนั้นอย่างนี้
โอ้โห
ปะโถทำบุญยังทำไม่ค่อยเป็นจะให้ไปนึกถึงบุญ ใจมันหมองหมองอยู่
ครับ
นึกไม่ออกแต่ตอนมีชีวิตยังพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
ตายไปด้วยใจที่หมองนั้น
ครับ
แล้วจะไปรู้เรื่องยังไง
ครับ
นี่เป็นความน่ารักของ ญาตินะ
ครับ
ที่มีญาติที่ถือว่ามีบุญระดับหนึ่ง ที่มีญาติพูดอะไรต่างๆ
ครับ
โอกาสอย่างนี้หายากส่วนมากทำกันไม่เป็นแต่ว่าผู้ให้ให้เป็น
ครับ
แต่ผู้รับคือผู้ตาย รับไม่เป็น
ครับ
ใจหมอก็วนๆอยู่แค่เจ็ดวัน พอเจ็ดวันก็พอครบตรีทูตก็มาเลย
อ๋อ
ทูตทั้งสามมานุ่งหยักลังสีแดง
ครับ
คนหน้าคนหนึ่งกับ ลูกน้องทั้งสองมา
ครับ
ลูกน้องก็คล้องแขนแล้วก็ ขัดขืนไม่ไปก็ต้องคล้องแขน
ครับ
ถ้าไม่ขัดขืนก็เดินตาม
ครับ
แต่ถ้าหากว่า ขัดขืนมากเขารู้นะทูตทั้งสามเนี่ยเขาก็จะเตรียมโซ่ตรวนมา
ครับ
อะไรทุกอย่างมาให้กลัวนะ แต่นี่ก็แค่ขัดขืน ขัดขืนก็พาไป ยมโลก ไปก็ไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าบัลลังก์ตรงนั้น
อ๋อ
นี่ลัดไปเลยนะ
ครับ
พญายมราชก็ ถามเป็นปกติเหมือนทุกๆคนสอบประวัติ
ครับ
เจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านตรงนี้ใช่ไหม จะรู้ไหมทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ไม่รู้
ไม่รู้
ใครจะไปรู้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
<laughs> นี่ อ่ะสวาน สวานในเลขา
ครับ
นี่ ทำไมเขาถึงผูกคอตายเนี่ย
อืม
ไปดูโอ ของเก่าตามมา
อ๋อ
วิบากกรรมเก่า ชาติในอดีต
ครับ
เคยเป็นมหามาตย์
ครับ
พิพากษา
อ๋อ
คนไม่ผิดไอ้ติดตารางเนี่ย
ครับ
ไอ้คนติดมัน ไม่มีอารมณ์อยู่ในคุก
ครับ
มันก็เลยผูกคอตาย
อ๋อ
ตัดสินคนไม่ผิดที่ติดคุก
อ๋อ
แต่ไอ้คนติดมันไม่มีอารมณ์อยู่
ครับ
มันก็ผูกคอตายเพราะนั้นวิบากนี่ก็ติดมา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอถึงเวลา ก็ ไอ้สิ่งนี้มันก็ไปกระตุ้นให้คิด
ครับ
ให้นึกว่าเออเรา หนีโลกร้ายอย่างนี้นี่โดยวิธีการอย่างนี้ดีกว่า ไอ้ไม่คิดสั้นๆไม่รู้ว่าหนีเสือ
ปะจระเข้
ปะจระเข้ ซึ่งตัวใหญ่กว่าเดิมตั้งเยอะ นี่ ไอ้ตรงนี้นะมนุษย์ไม่ค่อยจะรู้กันนะ
ครับ
นึกว่าเออตรงนี้มันพ้นพ้นไป แต่พ้นไปแล้วเจออะไรนี่สิ
ครับ
คือเข้าใจว่าพ้นจากตรงนี้ไปแล้วจะดี
ครับ
จะสบาย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ความจริงมันไม่อย่างนั้น ถ้ามันไม่มีไอ้กฎแห่งกรรม มาบังคับอยู่แล้วก็ จะทำอะไรก็ทำไปเถอะ จะผูกคอตายกินยาตายยิงตัวตาย หรือ กินโอเลี้ยงตายหรืออะไรก็แล้วแต่ ตามสะดวก
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แต่มันไม่อย่างนั้นนะดิเพราะการที่จะฆ่าตัวตายได้เนี่ย
ครับ
ต้องใช้กำลังใจมาก
ครับ
ต้องใช้ความหมองเนี่ย ความไม่รู้เนี่ย มากกว่าปกติ
ครับ
มากกว่าฆ่าคนอื่น คนเราเนี่ยต้องรักตัวเรา แต่เบื่อหน่ายตัวเราขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ ถ้าร่างกายมนุษย์เนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับสร้างบารมี
ครับ
แม้คนเหลือแค่ครึ่งตัว เรายังเหลือแต่ศูนย์กลางกายอยู่
ครับ
ยังสามารถปัดกวาดเช็ดถูให้มันสะอาด
ครับ
ใสๆเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ เพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรมีทั้งตัว
ครับ
แค่ป่วยแค่ลำไส้
อืม
แค่นั้นนะยังเหลือตั้งเยอะ
ครับ
คนเขาดูข้างนอกเขาก็ดูไม่ออก
ครับ
เขาก็ดูครบเพราะนี่มันเป็นข้างใน
ครับ
ถ้าอยากตายตอนนั้นมันมีวิธีการแบบอริยะ
ครับ
ไม่ต้องไปผูกคอตายหรอกแล้วเป็นกุศลด้วย
อืม
นั่งเข้าที่เลยไม่ได้ตายเถอะ
ครับ
เออ
ครับ
มันก็ไม่เอาซะอีก
ครับ
นั่งสมาธิก็ไปเลย
ครับ
ไม่ได้ตายเถอะ
ครับ
นิ่ง ไม่ตายสักที
ครับ
ฉันเองสองคราวในหลวงปู่นะ
ครับ
อ่าฉันเองสองคราว ไม่ได้ตายเถอะนิ่งถึงเวลาก็ได้ทุกทีเห็นไหมท่านว่าถึงเวลาก็ได้ถ้าไม่ถึงเวลามันก็ไม่ได้
ครับ
นี่นะถ้าใครจะฆ่าตัวตายนี่มันมีทางออกงี้นะ
ครับ
มานั่งเลย
ครับ
ใจหยุดนิ่งๆไม่ได้ตายเถอะ
ครับ
ไอ้บางคนจะฆ่าตัวตายนะ ที่เมืองกาญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อตะชิโวท่านเล่าให้ฟัง ว่าโยมพ่อท่านไปเจอ ทีนี้ มันท่าไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไปกินไอ้ น้ำผลไม้หรืออะไรก็ไม่รู้ กำลังจะแขวนคออยู่แล้วนะที่ต้นไม้ท้องเสีย โอ้ ไม่มีอารมณ์ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวไม่สวย เออ มนุษย์นี่เอาใจยากจัง ทำไมมันอย่างนี้ ทำไมเอาใจยากจังเลยเนี่ย แย่จังเลย จะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน อย่างนี้ก็มีในโลกนะเออ เออเนี่ยเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นวิบากเนี่ย
ครับ
ตัดสินคดีความผิด
ครับ
กับคนที่ไม่ผิดเพราะนั้นก็มาอยู่ที่คุกเข่าอยู่หน้า พญายมราช นี่เจ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยและไอ้ที่เป็นมะเร็งอย่างนี้เพราะกรรมปาณาติบาตเปิดดูสิ
อ๋อ
อ๋อพบในอดีต นะเป็นทหารเก่า
อ๋อ
อืม นั่นแหละแทงเขา โดยอาวุธที่ท้อง
อ๋อ
ตรงนั้นไอ้ที่เป็นนั่นแหละ
ครับ
เพราะนั้นไอ้วิบากเก่าสองอันมันมาเจอเขา
ครับ
แล้วชาตินี้เอาไปดูบัญชีบุญที่สุวรรณเลยค่ะ
ครับ
บุญก็ทำมาค่อยเป็น
อ๋อ
โอ้ตั้งเยอะแน่พระหนึ่งองค์กับอีกห้าร้อยบาท
โอ้
เออ
โห
อ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ บุญอันเนี้ยถึงแม้ทำน้อยแต่ได้มาก
ครับ
เอาไปเกิดในโลกมนุษย์
อ๋อ
อืม หลักนี้ก็ให้โอวาทนี่นะเจ้าจะไปเกิดในเมืองมนุษย์ อย่าไปทำอย่างนี้นะต้องทำแต่ความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาความชั่วอย่าไปทำอะไรตั้งแต่อบรมกันไปสรุปออกมาในรูปอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พาไปที่ ศาลาที่จะไปส่งคนในเมืองมนุษย์แต่ยังไม่ได้ไปนะยังอยู่แถวๆนั้นอยู่เนี่ย
อ๋อ
ยังอยู่อย่างนั้นก็ยังดี
ครับ
นี่บุญกฐินพระราชห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ยังอย่างนั้นนะไม่งั้นนะโน่น
อืม
อีกยาวทีเดียวแหละ
ครับ
เนี่ยกับบุญพระธรรมกายประจำตัวและบุญหมู่ญาติ
ครับ
ญาติก็ดีเหลือเกินทำไปทีไรก็นึกถึงทุกทีบุญก็วาบวาบวาบ
อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
หลายหลายบุญมารวมกัน
ครับ
เพราะบุญที่หมู่ญาติทำทำถูกหลักวิชาแล้วก็ถูกเนื้อนาบุญมหาศาลพอนึกอุทิศส่วนกุศลแล้วมันจึงมาก
มาครับ
มากพอที่จะ ให้โอกาสกลับมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสร้างความดี
ครับ
อย่างกรรมไอ้ที่จะต้องไปใช้วิบากกรรมนั้นชะลอก่อน
ครับ
แต่ถ้าหากมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้ว ไม่ทำอย่างที่ ฟังโอวาทหรือที่ได้ตั้งใจไว้
ครับ
พอพอฟังเสร็จแล้วจะกระดีกระด้าทีเดียวโอ้โห
ครับ
รับปาก
ครับ
ถ้าพูดเป็นภาษาเราๆนะไม่ต้องภาษายมโลกนะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยท่านเอ้ยขึ้นมาคราวนี้นะ เอาเถอะ
อืม
ในกฐินหนึ่งปีก็จะทำ อืมสามพันวัดนี่ไม่ต้องห่วง
อ๋อ ครับ
อย่าว่าแต่สามพันวัดเลยสามหมื่นวัดก็เอา
อ๋อ
และสามหมื่นวัดจะว่าแต่ปีละครั้งแล้วว่าทำทุกวันยังเอาอ่าไปโน่น
อ๋อ อืม
อันนี้ว่าเองนะ
ครับ ทำนองนี้
ทำนองนี้เออทำนองนี้แต่ของท่านจะให้โอวาทได้นุ่มนวลได้
ครับ ครับ
ฟังดู ดูดีทีเดียว
ครับ
แต่แปลก เวลามาเกิดในเมืองมนุษย์ไม่ว่าจะมาจากข้างล่างหรือจากข้างบนบนสวรรค์เนี่ย
ครับ
พอเข้าสู่ครรภ์มารดาตกศูนย์วูบ
อ๋อ
เปลี่ยนเป็น ดวงธรรมทำเป็นกายมนุษย์หยาบมันเกิดขึ้นลืม
อ๋อ
จะลืมทุกทีไม่รู้มันเป็นอย่างไงเนี่ย
ครับ
เหมือนพวกเราเนี่ย
ครับ
นักเรียนอนุบาลที่รักทั้งหลายทั่วโลกนี่แหละ
ครับ
เนี่ยครูไม่ใหญ่ก็ต้องมานั่ง เตือนอย่างนี้กันอยู่เรื่อยๆแหละ
ครับ
ขนาดทำบ่อยๆยังต้องเตือนบ่อยๆนี่ก็ทำบ่อยๆเราจะคุ้นเราจะทำเองได้
ครับ ครับ
ไม่อย่างนั้นก็ต้องเตือนกันทุกทีเลยเนี่ย
ครับ
ก็คำเดิมๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มันลืม
ครับ
แต่จะพอถึงนั้นมันจะลืมยกเว้นบรมโพธิสัตว์
ครับ
ท่านเกิดมาท่านระลึกชาติได้ อย่างพระเวสสันดรเนี่ย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ท่านไปบังเกิดขึ้น ท่านเกิดมาก็พูดได้หลายชาตินะ
ครับ
บางชาติเกิดมาถือยาออกมาด้วยนะ
อืม
มโหสถบัณฑิตไง
ครับซื้อยามา
ถือยามา
ครับ
ยาเนี่ย เป็นรากไม้ฝนฝนอะไรก็
อืม
โรคอะไรหายหมด
อ๋อ
คือถ้าใครจะหายก็มาหาท่านถ้าใครมาหายก็ไม่ต้องมาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมา
ครับ
เนี่ยถือยาออกมานี่ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ถือออกมาเนี่ย อืม แล้วก็ เป็นพระเวสสันดรเนี่ยพอเกิดมา พูดได้ แม่จ๋ามีอะไรให้ลูกทำทานบ้าง
อ๋อ
อ่า แม่จ๋า
ครับ
ไม่เหมือนกับ ทั่วๆไปเกิดเกิดมาก็ หืม ลองแว่อย่างงี้ เอาอย่างเดียวอ่ะ จะกินอย่างเดียว แต่นั้นท่านจะให้อย่างเดียวมันคนละเรื่องกันเห็นไหมให้ซะจนเคย
ครับ
พอเกิดมาแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้เห็นไหมจ๊ะ ความสุขที่เกิดจากการให้มันยิ่งใหญ่ เพราะหัวใจขยายมากกว่าสุขที่เกิดจากการจะไปเอาของเขามันแคบ มันเห็นแก่ตัวของเรา แคบ ยิ่งไม่อยากให้คนอื่นยิ่งแคบ
ครับ
ถ้าอยากให้คนอื่นมันกว้าง
ครับ
ถ้าให้ไปแล้วยิ่งกว้างใหญ่
ครับ
ยิ่งถ้าจะให้ทั้งโลกโอ้กว้างกว้างกว้างไปเรื่อยๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่ เราเกิดมาสร้างบารมีก็ต้องตักตวงบุญกันให้เต็มที่ สอนตัวเองให้ได้เตือนตัวเองให้ได้อย่าให้พญายมราชท่านเหนื่อยเลย นะจ๊ะ แต่มานั่งตักเตือนมานั่งอบรมกันอย่างนี้นะจ๊ะ สิ่งเหล่านี้ฝันในฝันอย่างนี้ ลูกทุกคนเนี่ยสามารถฝันได้นะ
สาธุ
ถ้าเข้าถึงพระธรรมกาย เพราะฉะนั้นอยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ